ดร.อธิชาติ ชุมนานนท์ ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร คุณนพวริทธิ์ โกมลวุฒิสิทธิ์ ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้บริหารดิจิตอลมาร์เก็ตติ้ง และทีมผู้บริหารบริษัทพาวมิราเคิลจำกัด จัดงาน The Real POW พลังจริงของผมคือสุขภาพของคุณ เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมสมุนไพรเพื่อสุขภาพตัวจริง พร้อมประกาศความสำเร็จในงานวิจัย บลูสเปียร่า ที่มีการพิสูจน์แล้วในมนุษย์ โดยมีผู้ทานจริงในผลิตภัณฑ์พราวหรือพาวแฟมิลี่ อาทิ แอฟ-ทักษอร อ่ำ-อมรินทร์ ไนกี้-นิธิดล ร่วมยืนยันผลลัพธ์ของความเป็นผู้นำนวัตกรรมสมุนไพรเพื่อสุขภาพตัวจริง โดยมีแคนอติรุจรับหน้าที่พิธีกร ณ บริเวณชั้น 5 โซนเฮลิกซ์การ์เด้น อาคาร A ศูนย์การค้า ดิเอ็มควอเทียร์
งานวันนี้เป็น The Real POW นะครับ เพราะว่าก็เลยตั้งใจว่าในการทำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเนี่ยนะครับ เราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตั้งแต่ต้นทาง ก็เลยได้เชิญทาง คณะอาจารย์นะครับ แล้วก็ผู้วิจัย แล้วก็รวมถึงศูนย์นาโนเทคโนโลยีที่เราได้ทำงานวิจัยกันมาแบบ เรียกว่าพูดคุยกันมาโดยตลอด เพื่อวันนี้เราได้บอกว่าผลสำเร็จของการทำงานวิจัยเนี่ยมีออกมาสู่สาธารณะและสามารถพิสูจน์ได้ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้บริโภคเอง ต่อทั้งคณาจารย์ทุกท่าน เพราะว่าการที่เราทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลากันค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ทรัพยากรทางความคิด ใช้ทรัพยากรทางแรงร่างกายค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็อยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วสมุนไพรไทยเรานะครับนักวิจัยไทยเรา และศูนย์เทคโนโลยีของเรานาโนเทคโนโลยีเนี่ยมีนวัตกรรมที่ทันสมัย และมีโอกาสที่เราจะสามารถพัฒนาสิ่งต่างๆ ที่เป็นของไทยเราเนี่ยให้ออกสู่ตลาดโลกได้อย่างได้มาตรฐานสูงครับ ความตั้งใจคือเราอยากได้ของที่ดีที่สุดจริงๆ เพราะเรามองว่าเราดูแลสุขภาพเนี่ย เราก็ต้องอยากได้ความปลอดภัยนะอยากได้ความเชื่อมั่นใช่ไหมครับคราวนี้ในความเชื่อมั่นเองด้วยความที่เรารู้สึกว่า เราก็ไม่ได้อยากบอกว่าของเราดีอย่างไร เราต้องให้ ความจริงหรือผลทดสอบวิจัยหรือผู้บริโภคเนี่ยเป็นผู้บอกนะครับ ก็ต้องบอกว่าในการเข้าไปสู่การวิจัยกับทาง นักวิชาการหลาย ๆ ท่านเป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับในช่วงแรกอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะคำถามเยอะเนอะอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับจริง ๆ ต้องบอกว่าทางอาจารย์แล็กเองนะครับทางมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดง นะครับในการที่นำ superfood หรือสาหร่ายสไปรูลิน่าที่เรารู้จักแล้วมาพัฒนาเพิ่มไปอีกขั้นหนึ่ง ผมต้องบอกเพิ่มไปอีกขั้นหนึ่งด้วยเทคโนโลยีเฉพาะก็คือ Blue Spira ลดความเสื่อมนะครับ ลด การอักเสบ ลดไขมันเลวได้ 3-4 เท่า ลดคอเลสเตอรอลนะครับได้ 4 เท่า ลดน้ำตาลได้อีก ซึ่งเนี่ยมีผลพิสูจน์ในมนุษย์และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีผลต่อตับและไตใช่ไหมครับอาจารย์อาจารย์ช่วยขยายนิดนึงครับ
ถูกต้องครับ ครับถูกต้องครับก็การทำงานกับ พาว มิราเคิล เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือครับที่เราใช้ศักยภาพของความเป็นมหาวิทยาลัยไทยอาจารย์และนักวิจัยไทยนะครับแล้วก็ความรู้ความสามารถ ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ พิสูจน์สิ่งที่เราใช้ ก็คือทรัพยากรชีวภาพที่เจริญเติบโตได้ในประเทศไทยนั่นก็คือตัวของบูสเปร่าซึ่งเป็นนวัตกรรมเฉพาะที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็วันนี้ พาว มิราเคิลเองก็เป็นคู่ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยพะเยาที่พิสูจน์แล้วว่า พิสูจน์แล้วด้วยการวิจัยในมนุษย์แล้วว่า บูสเปร่านั้น มีผลนะครับต้านการอักเสบได้จริงลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้จริงซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับไม่ใช่แค่ความสำเร็จในเชิงของ การพิสูจน์ตัวของวัตถุดิบเท่านั้นแต่นี่คือความสำเร็จและก็ความภาคภูมิใจที่มหาวิทยาลัยไทยสามารถขับเคลื่อน ระบบ เป็นกลไกสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและคุณภาพสังคมไปพร้อมๆกับการเติบโตของการก้าวในระบบนิเวศนวัตกรรมสู่ความยั่งยืนของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่เรากำลังพูดถึงกันเยอะๆในปัจจุบันนี้ครับ
จริงๆต้องบอกว่าก็มีลายผลิตภัณฑ์ที่เตรียมรอไว้นะครับ อย่างเช่นวันนี้ทางผอ.ศูนย์นาโนเทคโนโลยีเองเนี่ยก็ได้มอบงานวิจัยนะครับทดสอบฉบับหนึ่งที่เรียกว่าน่าตื่นเต้นก็คือเราได้นำ CBD นะครับมาทำให้เป็นนาโนนะครับนำภูคาวให้เล็กเป็นนาโนเพื่อช่วยเรื่องของผิว ซึ่งในงานทดสอบบอกได้ว่าจะทำให้ลดการอักเสบในผิวได้นะครับลดความ เสื่อมชราหรือรอยเหี่ยวย่นหรือเม็ดสีได้ดีมากๆซึ่งก็ต้องขอบคุณทางท่านผอ.ด้วยที่แบบ
ยินดีค่ะ
ให้ทางนักวิจัยท่านได้ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
ยินดีอย่างสูงเลยค่ะก็เราก็คิดว่าเป็นโอกาสที่สามารถจะทำงานตามพันธกิจขององค์กรวิจัยแห่งชาติ องค์ความรู้เทคโนโลยีฐานที่สร้างขึ้นก็เปรียบเสมือนกับสะพานเชื่อม งานจากห้องแลบจะไปสู่การใช้งานจริงได้ ก็ผ่านเคสจริง การทำงานจริงอย่างกรณีของพาวแล้วก็คุณอ้ำนะคะ คือ เทคโนโลยีใดๆก็ตาม เรารู้เรามีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ และเราไม่ได้รับโจทย์จริงๆ จากผู้ประกอบการจากนักธุรกิจเนี่ยโอกาสที่จะไปถึงฝัน การทำงานแล้วก็ยกระดับผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะสมุนไพรไทยซึ่งเป็นมรดกของประเทศไทยจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ยาก แล้วปัจจุบันคือเราต้องไปอย่างเร็ว การจะไปอย่างเร็ววันนี้ก็ดีใจมากก็ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสมายืนอยู่ข้างๆคุณอ้ำเพราะเราคือนักวิจัย และทีมวิจัยของคนไทยของประเทศไทยเนี่ย มีความสามารถมีปัญญาสติปัญญาที่เก่งและที่สำคัญคือ passion เพราะฉะนั้นถ้าทำงานผนึกกำลังกันกับผู้ประกอบการ คิดว่าประเทศไทยไม่ได้แพ้ใครเลยในโลกนี้ค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้จะเป็นช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะครับก็จะมีทั้งของบริษัทเองนะครับทางเว็บไซต์ทุกช่องทางที่เป็นออนไลน์แล้วก็มีตัวแทนที่ได้รับต้องบอกว่าตัวแทนของเราเนี่ยต้องได้รับการให้ข้อมูลอย่างชัดเจนเพราะด้วยความที่เรา มีข้อมูลนะครับที่เราทำมาเยอะเพราะฉะนั้นตัวแทนทุกคนต้องศึกษาแล้วก็ต้องพัฒนาเหล่านี้เพื่อตอบโจทย์ของผู้บริโภคให้ได้ครับ ก็ขอฝาก คำว่า the real POW นะพลังที่แท้จริงของเราเนี่ยมันอยู่ในตัวเราทุกๆคนนี่แหละนะครับก่อนที่เราจะดูแลสุขภาพร่างกายได้เนี่ยเราต้องมีพลังใจก่อนพลังใจสำคัญมากๆนะครับพาวขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมพลังใจและก็พลังกายผมมีหน้าที่ในการทำสิ่งทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด ถูกต้องที่สุดนะครับแล้วก็พิสูจน์ได้ที่สุดเพื่อสุขภาพของทุกคนเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกคนให้ดูแลสุขภาพสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ